สวัสดีครับอยู่กับช่องต้นไม้ที่เราพับกบคบกับ
เฮ้ยถูกแล้ว
จะมารีวิวไดโนเสาร์แปลงร่างได้
ไหน
ดู
ได้
อันนี้ประกอบ
โอ้
เอาไขควงมา
นี่ไง
มันเป็นยังไง
เอาตรงนี้มาใส่
อ่าอันนี้คือเท้า
เหรอ
ใช่เท้า
อันนี้ต้องให้คุณแม่ช่วยปะเนี่ย
น่าจะทำได้นะ
ทำเองเหรอ
ได้ไหม
ได้
เหรอไหนต้องลองดูดิโอ้โหใส่เสื้อไดโนเสาร์อีกต่างหาก นะโอ้โหดูทำใหญ่
ไม่ใช่มันคือขาไดโนเสาร์
ฮะ
เอาไขควงมาใส่
นี่เหรอ
ไหน
ไม่ครับนี่ ใส่
อ๋อหมุนหมุนดูเขาหมุน
ต้อง หมุนอยู่
อันนี้คือ
เฮ้ยไม่เกี่ยวนี่นา
หน้า
ได้ขาไปแล้ว
มาทำไมเนี่ยนายบ้อง
ได้ขานี้แล้วเอาอันนี้
อ่า อ่า
มาแล้วก็เอ
อ๋อ
นี่ไงมันมีไอตัวนั้นอยู่ไม่ใช่เหรออ๋อ
าอันยาวๆอ่ะต้องใช้อันยาวๆ
อ่าใส่
โอ้ โอ้นี่
คนละสองกัน
ยาวๆเลย
ใส่เข้าไป
โอ้ อันนี้ต้องทำยาวๆเลยใช่ไหมใส่อ๋อเอาไอ้ตัวยาวๆใส่ไปอะเหรอ
อ่าหมุนลูกหมุ น ทำให้เพื่อนๆดูซิว่าเขาต้องใส่ยังไง
ต้องทำแบบนี้แล้วก็ยุด
อืม
อ๋อ
ขาแบบนี้หมุน
นี่ไงต้องอันยาวๆเพราะว่าตรงนี้
ไม่
เพราะ
เดือยมันยาว
มันหล
อะไรอ่ะ
อันนี้มันสั้น ก็น็อตตัวสั้นได้นี้ต้องน็อตตั้วยาวๆไง
เออ โอ ดีเลยเยี่ยมเลย
นะต้องหัดสังเกต
อ๋อต้องมองตรงนี้น่ะเหรอต้องเห็นตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้
แล้วยังไงอีก
อันนี้คือมือ
มันเดี๋ยวมาจะดูว่ามันยาวไหม
เหรอ
ฮะ
ดูดิว่ามันยาวไหมลูกดูดิทำดิลองทำดิ อ๋อมันมีอันสั้นอันยาวอะเหรอ
แต่เจ้าที่แม่เห็นมันเท่ากันหมดเลยนะ
เหรอ เอาแล้ว
เท่ากันหมดเลย
เอาแล้วกันนะ
แขน
ใช่อะต่อแขน
โอ้โห
ใส่
ต่อแขนเลย
มาอีกแล้ว ในบองเพชร
ลองประกอบ
อืม
ให้ดูซิ
โอ้นี่มีไขควงนะ
อ่า
ดูนะมีไขควงด้วย
นี่อันนี้เป็นของเด็กนะคะไม่ใช่เอาของที่บ้านมาเล่นนะ
โอ้โหไขควงนี่
ใส่
นักประดิษฐ์ดิ๊ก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 
เดี๋ยวเวลาซ่อมอะไรเราจะหาไม่เจอ
อือหือ
อ่า ถูกไหมลูก
โอ้
ได้เอาไว้อย่างนี้แหละ
โอ้โห
แล้วหนูเอานี้ใส่ก่อนสิหนูเอาน็อตใส่ก่อน
โอ้โหนี่กำลัง
แม่น็อตใส่ก่อนแล้วหมุนเลย
โอ้โหดูบรรจง
นี่นะ
ก็โอเคนะครับสำหรับเครื่องเล่นชนิดนี้ก็
ได้อยู่ ฝึกกล้ามเนื้อด้วย
ฮะก็ทำให้คิดให้สร้างสรรค์
ได้แล้วหนึ่งตัว
แล้วหนึ่งตัว
ตะแตนแตนแตน
สองตัว สองตัว
อันนี้เราซื้อมาจากไหนนะ
ซื้อมาจาก
ร้านหนังสือ
ร้านหนังสือ
ร้านหนังสืออะไร
ร้านหนังสือ
นี่สื่อ CS Book ที่โลตัส
ซีเอ็ดบุ๊ก
ร้านหนังสือ CS Book ที่โลตัส
ประธานโทษครับอันนี้
อันนี้มองหาจิ้งจอก
ม องดาวอยู่ใช่ไหม
มองบน
มอง นี่เสร็จแล้วนี่ประกอบไหนไหนแม่หันมาให้ดูหน่อย
นี่มีฟันด้วยมีฟัน ตะดา
โอ้ แล้วได้ดูเป็นอย่างนี้
ถ้าอ้าปากกันเป็นแบบนี้
อันนี้นี่ดู
มันจำได้ถ้ามันอยู่บนภูเขาชัดเลยก็อดซิลล่า
อ่าอันนี้เสร็จแล้วเหรอลูก
ก็อดซิลล่า
เสร็จแล้ว
อันนี้กำลังหมุนนะ
อันนี้เสร็จแล้ว
แน่นเปล่า
แน่น
อันนี้กำลังหมุน
อ่ะ
ใส่ข้างหนึ่ง
อันนี้กำลังทำโอ้นี่มี
อ่ะแม่ช่วยจับให้
อันนี้หน่อย
ไขควง
อ่ะ
ขอนี่
แม่ช่วยใส่ โอ้โห
ไม่เอ้า ไม่แน่นเหรอ
ไม่ใช่แม่มันต้องทำแบบนี้
เอาเหรอเอาไม้ต้องจับสิลูก
ต้องจับแล้วก็หมุน
อ่าถูกต้อง เอามือ
ดูนะ
ต้องจับแบบนี้แล้วก็หมุน
อันนี้เทคนิคช่างนะครับเทคนิคช่าง เขาจะรู้กัน
จับแล้วก็หมุน
อ๋ออย่างนี้เหรอ
โอ้แต่ป๊าไม่รู้เลยว่าต้องจับแล้วก็หมุนด้วยป๊าทำไม่เป็นหรอก
หมุนแน่นหรือเปล่า
ต้องหมุนอีก
ลองหมุนดู
แม่รู้เปล่า
แม่ก็ แม่ว่าแม่หมุนได้นะ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ EP นี้นั่งเฉยๆ
เอ้า ร่วง
นี่มันใส่ไม่ได้
ได้สิหนูใส่ก่อนประกบก่อน นั่นแหละแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
โอ้นี่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดูก่อนโอ้ดูหน้าตา
ถูกหรือเปล่ามือถูกหรือเปล่าถูกข้างเปล่า
คือจริงๆเมื่อกี้เอาคออ่ะคว่ำลงมาแล้วแต่เจ้าตัวเขาอยากหงายคอ
อ่า
เอาอันน้ำมันยังไม่
ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน
อันนี้มันใส่ไม่ได้
อ่ะก็นี่ไงใส่นี้ก่อนสิหนูหมุนอันนี้ก่อนสิ
นะ เอาแล้วเอาแล้วแววแววแวว
เนี่ย แม่ ใส่แน่นๆหน่อย
งั้นแม่ติดข้างนี้ก่อนเดี๋ยวข้างนี้แม่ทำให้ใส่ข้างนี้ไปก่อน นี่ไงน็อตอยู่นี่
เอาแววนักประดิษฐ์เอาแววน้องๆดู
ยังไม่ได้
จะเสร็จหรือไม่พาม ตาลากตาลาก เอาแล้ว
เอาแม่มาใส่ไม่ได้
เอา แล
มันไม่แน่นน่ะ
้ว มีเด้งมีเด้ง
ลองข้างนี้ลองเอาข้างนี้
อาม
อันนี้ไงแปะลองแปะนี่
อาม อาม อามมีเด้งมีเด้งนะครับแต่อันนี้มันก็ต้องใช้ทักษะหน่อยนึงแหละ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจทำอย่างเงี้ยนะครับ น้องๆหนูๆคนไหนก็ลองไปซื้อดูนะที่ร้านหนังสือได้เลยครับที่ไหนนะ
ร้าน C1
ร้านซีเอ็ดนะครับมีที่ไหนก็ได้น่าจะมีของเล่นแบบนี้
ไหนมาให้คุณแม่ดูข้างนี้สิ ดูก่อนแป๊บ
นะครับก็ดูแล้วก็พัฒนาสมองพัฒนากล้ามเนื้อดู อันนี้ต้องเงยคอเหมือนเดิมนะเป็นสูตรเขาเป็นสูตรของต้นไม้จันแนวแนวแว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 ว
ต้องเอาขามาเหมือนเดิม
อ๋อแม่รู้แล้วว่าทำไมมันไม่ใส่ไม่ได้
ทำไม
ใส่ผิดทางไง
อ๋อใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่มือ
ไม่ใช่ไม้ได้ไงทำอยู่คนเดียว
อ้าว ยังไม่ใส่
ดูพี่บองดูพี่บอง วันนี้พี่บองไม่พูดไม่จาเลยใส่แบตหมดถ่านหมดแน่เลยพี่บอง ธรรมดาพี่บองนี่จะโวยวายมากเลยพี่บอง
ใช่
ค่อยๆลูกค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำนะครับค่อยๆพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมือพัฒนาสมอง
ได้ไหม
ได้สิ
เอาใส่อันนี้ก่อนสิครับ
ต้องใส่ขาก่อนลูก
ต้องใส่สีแดงก่อน
ต้องใส่ขา
มานี่เดี๋ยวแม่ช่วยจับ
ไม่ได้เลย
แม่ใส่นี้เข้าไป
แม่ช่วยใส่
จับ
นะดูนะหนูต้องจับอย่างนี้นะครับแล้วก็ หมุนไขควงลงไปอย่างนี้นะ หมุน อ๋อแล้วก็หมุนหมุนหมุน
เย้
ได้แล้ว2ตัว วันนี้จะมาวิววิววิว
ดาดานอันนี้ตัวอะไร
คือไทเทซอป
อันนี้คืออะไร
ทีเล็ก
ที่เล็ก แหมเสร็จเป็นที่
เท่มาก
มาจำได้มันยังมีอีกร่างหนึ่งของทีเล็กนะคือ
เรียบร้อยแล้ว
ต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนแล้วก็เอาขา แบบนี้
อ่า
แล้วก็เอาขาทำแบบนี้เอาแขนทำแบบนี้
อืม
แล้วก็เอาหัวลงแบบนี้
นี่ไง ไถเลย
กลายเป็นกลายเป็นร่างรถซิ่ง
<laughs>
ร่างรถซิ่งแหว
อ๋อ แว้นใหญ่เลย
เรื่อยๆ
ไอตัวนะมันทำแบบเนี้ย
โอ้ยมันดัดได้อย่างนี้ด้วยเหรอ
มันทำแบบนี้แล้วก็เอาหางขึ้นแบบนี้ เอาขา มาข้างหลังตรงนี้เอาตรงนี้ขึ้นก่อนแล้วเอาขามาตรงนี้
อือฮะ อืม อืม อืม
แล้วก็
เหมือนหมาเลย
ให้มันทำแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำออก
เรื่อยๆอ่ะ
จากกลายเป็นแบบนี้
อ้าว อ๋อ
โอ้
เอาน้ำเอาวันนี้ขึ้นก่อน
ไอตัวนี้ก็เอาออกได้นี่
ได้ไหม
มันจะเป็นแบบนี้
เป็นยังไง
นี่เป็นแบบนี้
วางให้เพื่อนๆดูซิ
มันมีสองร่าง
จบแบบนี้แล้วอ่ะ
ไหน
อันนี้มันมีสองร่างมันมีร่างเนี้ย
อ่า
แล้วทีแรกก็ยังมีร่างรถไถยากแต่
โอ้ งั้นก็เชิดสิงโต
แล้วถ้าเราเปลี่ยนหัวเอาหัวไทรเซอทอปอ่ะ
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะอ๋อ
เปลี่ยนหัวไม่ได้ไม่จำได้สามารถเปลี่ยนแขนได้
ลองแล้วด้วยนะหนูหนู
มันเปลี่ยนแขนได้
นักประดิษฐ์นะครับลองแล้วด้วยเป็นไง
แม่ว่าถอดได้นะ
แอบลองแล้ว
ถอดไม่ได้
นี่ไงก็เอาน็อตออกสิ
ไม่
ไม่เอา
ไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่ได้โถเอ้ยเขาลองแล้ว เขาลองเปลี่ยนขาแล้วแม่อย่าดิ เออแม่อย่าดิ แหม อ่ะโอเคให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
เท่ไหม
ว่าให้ไหมนี่คือมันต้องมีน็อตมีโครงสร้างนะครับมี
แต่ว่าม้าจำได้มันยังมีไออันนึงนะ
จริงๆมันมีอีกหลายตัว
เหรอ
ใช่แต่ที่เราไปเจอมันมีแค่นี้
อ๋อที่เราเดี๋ยวเราจะต้องตามหา
ถ้าเราเจออีกเราจะมาให้น้องๆดูว่า
เป็นคอลเลกชันสะสมอีกต่อนะครับอีกต่อไปนะเราก็จะสะสม
มันมีแบบไหน
เดี๋ยวก่อนนะ ม้าจำได้
ว่า
ดู เอาขาตรงนี้ออก
เอาออก
เอาน็อตตรงขาตรงนี้ออกนะ
เอาออกเพื่ออะไรลูก
เดี๋ยวมาให้ดูว่ามันทำยังไงได้
ทำยังไงลูก ไม่แล้วหนูจะออกเอาออกเพื่อ ไม่บอกด้วย
ดู เอาออก
ไม่บอกด้วย ไม่บอกด้วย ไม่บอกด้วยไม่บอกด้วย ไม่บอกด้วยนะโอ้โห
เอาขาสองอ้ามออกนะ มันจะกลายเป็นร่างปลาแบบนี้
ไหน
เนี่ยปลา
เป็นป่า
ไม้จำได้
ปลาหน้าไดโนเสาร์
ปลาหน้าไดโนเสาร์แต่กลายเป็นปลาหน้าไดโนเสาร์
ปลาเป็นปลา
อ่าโอเค
อ่ะ โอเค อ่ะงั้นอันนี้เราก็จบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมา
แต่ว่ามันจำได้
แต่ว่า
เอานี้ออก
เอาออกอีก โอเคอันนี้เขาคิดมานะเขาคิดมาตอนอยู่ในรถนะตอนไปซื้อมา
อันนี้เป็นเหมือนเดิมเหมือนกัน
อันนี้เขาคิดนะเขาคิดเองนะป๊าป๊ากับแม่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยนี่เขาทำของเขาเองเลยนะเขา หนูก็ลองไปประดิษฐ์ดูนะจะเอาหัวใส่ตัวนู้นจะเอาขาใส่ตัวนี้ก็ได้ก็ดูแล้วน่าจะสนุกดี
อ่า ใช่
ก็แค่หมุนเข้าหมุนออกคลายน็อตออกคลายน็อตเข้าแค่นี้เอง
แต่ต้อง เก็บอะไหล่ให้ดีๆด้วย
ไหนอะไรอ๋อมี
น็อตไง
อ๋อแต่อันนี้ก็ไม่มีให้มาหาที่บ้านเอาอ้าวพี่บองมาอีกแล้วมาทำไมเนี่ยพี่บองป่า
เอานี้มาจำได้เอานี้ใส่ กลายเป็นขาหมุนได้ด้วย
อ่ะ นี่แหละครับก็คือการประดิษฐ์คิดค้นนะครับของจินตนาการเด็กๆนะ
อ่า
โอเค อันนี้ก็เทสให้ดูนะครับทำให้ดูว่าสามารถเปลี่ยนเห็นไหมที่ป๊าป๊าบอกว่าเปลี่ยนได้เห็นไหมเปลี่ยน
ใช่มันเปลี่ยนได้นะ
ได้ทำได้เห็นไหม ดูแล้วเป็นไงสนุก เมื่อกี้กลับบ้านมาก็นั่งหมุนอย่างเงี้ยครับประมาณสัก2 ชั่วโมงได้ ข้าวไม่กิน น้ำไม่กินหมุนอยู่อย่างเดียว
วันนี้อ่ะ
โอ้โหอ่ะโอ
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ
เค
ขอนับหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอโน้ตหน่อยอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆนะมาโชว์เพื่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
จะได้
ให้เพื่อน
ไปดูคลิปต่อไปกันนะครับ
ๆตาม อ่ะ
โอเคอันนี้คือการประดิษฐ์นะครับเปลี่ยนขานะ
มามา แนวแนวไม่
เปลี่ยนขาอาจจะตั้งไม่ค่อยอยู่นะแม่นะ
ใช่เพราะว่าไม่ใช่ขามัน
โอ้ยอันนี้ แบบใหม่
เท่เท่เท่
เท่มากเลย
มันกลายเป็นแบบนี้
เจ๋งมาก
โอเค
ขาด้วนดูขาด้วน
เอ้
อ่ะเกาะกันไว้ก่อนเกาะกันไว้ก่อน
ย น่ารักอ่ะ
โอเค
โอเค
กรีดทีบับ
ว้าวว้าวเอาเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็เป็นการประดิษฐ์นะครับ
นี่ เอามาเลยอ่ะสวัสดีเพื่อนๆก่อน
ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะ
นะ
อย่าลืมนะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวดมนต์กันด้วยนะ
มากัน
อย่าลืมสวดมนต์กันด้วยนะจ๊ะ